นะครับผมขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาเล่น FREEFIRE ครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น สี่ วี สี่ ลงแรงนะครับผม ใครเข้ามาใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาพร้อมแล้วเริ่มกันเลย Let's go ตอนนี้จะแพ้เป้าไม่รู้นะผมเมื่อกี้ผมเล่นไปอ่ะ แรงผมเกือบลดโอ้ เหลือดาวเดียว มา แก้มือใหม่ ผมจะเอาแรงขึ้นนะครับผม ยังไงผมจะเอาแรงขึ้นให้ได้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์แล้วก็ subscribe ให้ผมด้วยนะครับมา เริ่มเกมมา พร้อมยิงพร้อมบวกมา บ่นอะไร เอ๊ะชอบบ่นจริงๆนะเราเนี่ย เฮ้ยคนปากปากอุ้ยไม่โดน มันรู้สึกว่ามันจะอ้อม ผมขอดักก่อนนะครับผม ไปไหนวะหายริ้วเลย หรือว่าจะอ้อม ผมต้องดูหลังให้เพื่อน นั่น ไม่เข้าหัวโอ้โห ดูนี่เพื่อนตีเนี่ยโอ้โหสองตีเลยสองตีหรือสามตี เพื่อนเราล้ม เดือดจริงๆ สู้ๆเพื่อนล้มหนึ่งสวยเพื่อน สวยจังวะใส่ชุดนี้โอ้โหชอบชอบ อืม เพื่อนระวังเพื่อน ล้ม ตอนนี้น่าจะเหลือ สองคน จำไม่ผิด อีกคนหนึ่งล้มไปแล้ว ล้มหนึ่งเพื่อนสู้ๆเพื่อน เฮ้ยจะมาต่อย โอ้ย แตก โอ้ ผมขอเล่น ประมาณแล้วกันผมชอบปืนนี้รักปืนนี้มากที่สุด เล่นซีซีผมจะจับป่าไม้ก่อนเลย ผมชอบเล่น ผมขออนุญาตปิดเสียง ต้องการสมาธิเล่น โอ้เมื่อกี้เกือบ ชนะแล้ว เกือบได้นำนะ เห็น ครับพวกมันตายหนึ่ง ไปไหนวะ เนี่ยผมว่าอยู่ตรงนี้ ไปไหนละ ยิงไว้เพื่อน บน โอ้ย เพื่อนถอยถอยถอยมาก่อนเพื่อนเราจะแตก ดูเพื่อนกันดูเพื่อนกัน เพื่อนวิ่งเพื่อนวิ่ง ยาไม่ปั๊มไปบวกเจริญ มันไม่ลงมาสักที เหลือตัวเดียว ขอเก็บปืนกันนะจ๊ะ เกมนี้ผมจะอาจจะไม่ได้ฆ่าไม่รู้ ฆ่าหรือไม่ฆ่า ขอให้ชนะแรงขึ้นมันมันอยู่ข้างบนนะ อ้าว ไม่ แต่อุ้ยผมเหลือคนเดียว มันอยู่ข้างบนเนี่ย ผมจะออกไปช่วยเพื่อนยังไงวะ วงบีบตายหายนะ อุ้ยอุ้ยออกวง เมา เมาเป็นไรเมาโอ้ย มันอยู่ข้างบนผมจะยิงได้ยังไงวะเนี่ย มา เอ เค ผมขอจับ เอ เค เมื่อกี้ผมลืม กดลืมปิดเมาส์เนี่ยโอ้โห วงก็มาคนก็อยู่ข้างบน มา ผมขอขอดูก่อน ไม่แตก ไม่ล้มไม่โดนหัว เอาหนึ่ง กดไอวอล ผมจะกดไอวอล ดาวหนึ่งผมอีกหนึ่ง ซ้ำเลยซ้ำเลยไม่ให้ฉุบเว้ย กดไอวอล ผมว่าผมไม่ให้ชุบโอเค ตอนนี้เหลือสอง เหลือสองคนแล้ว เฮ้ยอุ้ย ดาวหนึ่ง เพื่อน เหลือตัวเดียวเพื่อน สู้ๆเพื่อนอย่าตายเพื่อน yes มาแล้วเว้ย โอ้โห ผมว่า เอ เค เหมือนเดิม เรามาแล้ว หนึ่งต่อสอง เราหนึ่งมันสอง เดี๋ยว มันยาว ตอนผมจะตาย เอาหนึ่ง เราสอง สามเลยไม่ให้ถูก อีกตัวหนึ่งทำเนี่ย เย็ดมา ผมเอาจริงแล้ว สองสองแล้ว ผมขอ ซื้อเกาะก่อน ลูกซองหนึ่งกระบอก เอ้ยลืมกินเห็ดไว้เฮ้ย อ่ะ สองสองแล้วเว้ย อย่ามา อีหนึ่ง ดาวหนึ่ง สามเลย เฮ้ยหุยหุยหุยลูกปืนสวน นี่มาจะฟัก ยีเกือบตายโอ้โหสามต่อ เกมสุดท้ายแล้วเว้ย มันยิงหัวผมเกือบแตก เพราะว่า ต้องมีดีเซล ดีเซลมันผมไม่ได้เอามาใช้อ่ะ เกมสุดท้ายออนสู้ๆชนะให้ได้ เพื่อ เล่นเล่นเป็นทีมผมว่าก็ดีนะช่วยกัน โอ้โหโคตรสวยเอาแม็ก มันอ้อมมันอ้อม มันอ้อมมันอ้อม มันรู้มันรู้ ไหวป่ะเพื่อน ไหว ไหวป่ะ ซ้ำ โค้ง ไปเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่เกือบแตกลูกกระสุนลอยมาอย่างไกลเลย พันยาว มันจะมาทาง ผมอยากเอาดีเซิร์ตเล่นนะกลัวแพ้ ดีเซิร์ต โอ้งโอ้งดาวหนึ่งสวย ปั๊มเลย เกือบแตกเกือบแตก เกือบแตก มันอยู่นี่มันอยู่นี่ก่อน แค่เราหามันไม่เจอ มันอยู่บนมันอยู่บน มันไม่ผิดนะ อ่ะโอ้ว่าโป้งแตก ชนะ เย้ อ้าวเหอะนั่ง บัลลังก์โชว์ทีหนึ่ง แรงขึ้นอ้าวเหอะ ดาวขึ้น ผมค่าเจ็ดพวกคนนี้ ค่าหนึ่งผมค่าเจ็ดเยอะกว่าใครนะครับ ผมชอบช่วยเพื่อน เพื่อนโดนยิงผมก็ไปช่วย โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เนี่ยชื่อผมแอดมาได้นะครับทางเกม Garena Free Fire นะครับผมแอดชื่อผมมาผมยังมียังมีเพื่อนลงแรงนะครับ ขอลาตัวก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน